ใครมาหาซื้อจอยฟีฟ่าหรือจอยฟีฟ่าสิบหก หาซื้อจอยหลุยส์ดิโอได้ที่เว็บ ลาซาด้าจุดซีโอจุดทีเอช นะครับ
ครับสวัสดีครับ เอ่อโอเคครับวันนี้พวกผมเติ้งนะฮะ เอ่อ ผมเป็นคนเหนือเนาะผมจะพูดกำเมืองนะฮะผมจะอู้เมือง อ่าอู้นี่คือพูดนะฮะ อ่าผมจะอู้เมืองนะฮะคนที่อู้เมืองนี่ก็อยู่ภาคเหนือหมดนะฮะภาคภาคนี้ผมก็บ่ฮู้เนอะ โอเคฮะวันนี้ผมก็จะมาอู้เรื่องไอ้พิซซ่าเกมเมอร์ไทยแลนด์ทีวีนะฮะ มันมันนั่งข้างผมครับ กวนตีนฮะ กวนมาท้าขนาดนะ เดี๋ยวผมทำงานอยู่ฮะ เอาละเรื่องเกมมาละเรื่อง stream มาละ มาห้านี่ปึ๊กไอ้เหี้ยเออก็อันนี้มันโรคจิตนะฮะ ไอ้มันมีผู้หญิงหน้าข้างมันนะฮะ มันชะเง้อมองไปดูเสื้อในเพิ่นนะฮะ บาพิซซ่าเนี่ยฮะ เกย์ตายนะมาฮะนะ นะฮะถ้าถ้ามึงดูคลิปกูอยู่นะไอ้พิซซ่า เดี๋ยวรู้รู้เลย เออนะไอ้ที่นี่ บาฮานี่คนแปลกนะฮะ ผมนี่ก็ อืมวันวันนี่ก็งงกับมันขนาดนะ แปลกแท้ๆ อืม เออก็เอ็ม แล้วมันแบบแบบ จะได้อะ ผมมันจะเออแต่แล้วเนาะมีวันซื้อเนาะ มันกินหน้าผมนะครับ กินไปกินมาผมเล่าเลือดตลกไปปุ๊บ น้ำเต็มแข้งเต็มขาผมเนี่ย เฮ้ยมาแห่นี่ปึ๊กเลยแล้วแปลกหน้าเหงาหน้าแค่หัวหน้าห้องนะฮะ ผีบ้าเลยฮะ แต่เรื่องเนี้ยนะฮะ อ่าผมก็อยู่ลำพูนนะฮะ ใครอยู่ที่ไหนอยู่ภาคเหนือใครรู้จักผมก็เม่นตักมาเลยนะฮะ อ่าวันนี้ผมก็มาเป็นตัวอี้นะครับจะลืมอย่าไปลืมเนอะกดซับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเนอะกด ซับสไครบ์ ให้ตัวเนอะสวัสดีครับ